กรรมเก่า ก็รอรอมอสระเอก็ไม่เอกสระอากรรมเก่า เรียกโดยภาษาบาลีว่าปุราณกรรม ก็แปลว่า กรรม อันเป็นของเก่า หรือเรียกสั้นๆว่ากรรมเก่า ความหมายแห่งคำว่ากรรมเก่านี่ แยกออกได้เป็นสองประเภท คือภาษาคน อย่างหนึ่งภาษาธรรมอย่างหนึ่ง ภาษาคนซึ่งเป็น เรื่องของศีลธรรมนั่น เราก็เข้าใจกันอยู่โดยมากแล้วว่ากรรมเก่านั่นหมายถึงอะไร ข้อนี้เข้าใจกันอยู่แต่เดิมแล้วว่าหมายถึงกรรม ในชาติก่อนๆหรือในภพก่อนๆ ซึ่งตามมาให้ผล อยู่ในชาตินี้ ถ้ามีผลอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มองเห็นว่าเป็นกรรมอะไรในชาตินี้ก็ยกให้ เป็นเรื่องของกรรมเก่าคือกรรมในชาติก่อนๆ ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ ภาษาศีลธรรม ที่นี่ ที่เป็นภาษาปรมัตถธรรม หรือที่เรียกว่าภาษาธรรมโดยตรงนั้น ได้มีพระพุทธภาษิตแสดงไว้เป็นอย่างอื่น อย่างพระพุทธภาษิต นิทานวรรคสังยุตตนิกายที่ว่า นายังภิกขเวกายโยตุมหากังดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย นาปิอัญเยสังและไม่ใช่ของคนเหล่าอื่น ปุราณมิทังภิกขเวกัมมังนี่เป็นกรรมเก่าภิกษุทั้งหลาย อภิสังคตังอภิสันเจตยิตังเวทนิยังทัตถพัง อันบุคคลพึงเห็นว่า เป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว เป็นธรรมอันปัจจัยให้รู้ พร้อมเฉพาะแล้วและเป็นธรรมที่รู้สึกได้ดังนี้ สรุปความว่า สิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่าในที่นี้คือร่างกาย ยังมีพระพุทธภาษิตในสลายตนะสังยุต อีกแห่งหนึ่งว่า จักขุงภิกขเวปุราณกัมมังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตา ชื่อว่ากรรมเก่า อภิสังขตังอภิสัญเจตจิตังเวทนิยังทัตถพัง อันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว อันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้วเป็นสิ่งที่รู้ได้ โสตังภิกขเวปุราณกัมมัง ภิกษุทั้งหลายหูเป็นกรรมเก่า ฆานังภิกขเวปุราณกัมมังดูก่อนภิกษุทั้งหลายจมูกเป็นกรรมเก่า ชิวหาภิกขเวปุราณกัมมังดูก่อนภิกษุทั้งหลายลิ้นเป็นกรรมเก่า กายโยภิกขเวปุราณกัมมัง กายดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายเป็นกรรมเก่ามโนภิกขเวปุราณกัมมัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายใจเป็นกรรมเก่า อภิสังขตังอภิสัญเจตยิตังเวทนิยังทัตถพังอันบุคคลพึงรู้ว่าเป็นธรรมอันปัจจัย ปรุงแต่งแล้วอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะ แล้ว เป็นสิ่งที่พึงรู้ได้ อีทางวุจติปุราณกัมมัง นี่ เรากล่าวว่ากรรมเก่า สรุปความว่ากรรมเก่าที่ทรงแสดงในที่นี้คือร่างกาย ในที่แห่งหนึ่งทรงแสดงอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นกรรมเก่า ความข้อนี้ เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายลองใคร่ครวญดูเอง ในที่นี้จะแสดง ความคิดเห็น เป็นส่วนตัวไว้ดังนี้ คือเมื่อพูดถึง กรรมเก่าก็หมายถึงกรรมในชาติก่อนที่ได้กระทำไว้ แล้วให้ผล ออกมาเป็นอะไรเราก็มักจะเรียกสิ่งนั้นเป็นสั้นแต่สั้นๆว่ากรรมเก่า แทนที่จะพูดว่าผลของกรรมเก่า ผลของกรรมเก่านั้นได้ชื่อว่ากรรมเก่าในที่นี้ ซึ่งมันไม่ถูก ตามตัวหนังสือเพราะมันหมายถึงผลของกรรมเก่า แต่ภาษาพูดก็พูดสั้นๆว่ากรรมเก่า ทีนี้กรรมชนิดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ การกระทำ ลงไปตรงๆ แต่เป็นเรื่องที่เนื่องกันอยู่กับการกระทำ ถ้าจะมองดูดีแล้วถามว่าอะไรเหลืออยู่จนกระทั่งบัดนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่า ร่างกายที่ปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งขึ้นนั่นแหละเป็นกรรมเก่า ก็เลยกลายเป็นกรรมของธรรมชาติในภาษาธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน อะไรที่ไหน ที่เป็นผู้ทำ แต่ถ้าจะสมมติให้เป็นบุคคลทำมันก็เหลืออยู่เป็นร่างกายอย่างนี้ หรือจะแยกออกเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็ได้ นี่เรียกว่ากรรมเก่าในพระพุทธภาษิตที่ทรงแสดงไว้ โดยสรุปความว่าอิติโคภิกขเวเทสิตังโวมยาปุราณกัมมัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมเก่าอันเราแสดงแล้ว มีอยู่โดยประการฉนี้ ต่อจากนี้ก็ทรงชักชวน ให้ภิกษุทั้งหลาย ประกอบความเพียรอย่างยิ่งในกรรมนิโรธ และ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือให้ปฏิบัติอัฏฐังคิกมรรค เพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรม เรียกว่า ถึงซึ่งวิมุตติ จึงมี ความสิ้นไปแห่ง กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม เป็นอันว่า กรรมเก่าก็สิ้นไป คือไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ ไม่มีความหมายอีกต่อไปดังนี้